มองอะไรไม่เห็นเลยครับตอนนี้ โอเคครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวรถวินจะเริ่ม ทำการวินแล้วนะครับ เกาะสลิงเรียบร้อยแล้วสองคัน เดี๋ยวผมต้องไปหาที่หลบ หลบอยู่ข้างต้นไม้ดีกว่า ปลอดภัยกว่า อึ๊บ อู้ เดินยังยากเลยดูอะ ขึ้นบ่ล่ะ เกาะแล้วบ่
มอไซค์มันออกไปติ
ไอ้รถนี้เขาไว้วินโดยเฉพาะเลยบ่ ฮะ
อืม
นี่ ไม่ใช่รถตีดินนี่
ไม่
ไม่ครับ
รถวินโดยตรงเลย
อ๋อ
แต่ไปยังบอกบอกเขาเอาออกออกก็เห็น
ไว้บินเลย
บ่
อยู่
เสียตินสงสัยครับว่าเอ๊ะ
เจ้าของมันไม่อยู่นี่
นี่รถอะไร
มันเหมือนรถตีดินไหม
เสียตินเคยเห็นไหมส่วนตัว
ใช่แต่ก่อนเป็นรถตีดินนั่นแหละ
ฮะ เพิ่งเห็นนี่แหละ
ผมก็เพิ่งเห็นที่นี่เหมือนกัน
นึกว่ารถตีดิน
นี่ผมเห็นเป็นครั้งที่สอง
นี่ก็รับจ้างวินโดยเฉพาะ วินพวกรถเกี่ยวนี่นะ
ใช่แล้วครับ
อ๋อ
วันนั้นที่อำเภอโนนนารายล่อไปหลายหมื่นเลยนะ
นี่นะ
วันนั้นนะห้าคันน่ะ
โอ้
คันนี้ไปดึงที่โนนนารายแล้วอีกคันหนึ่งไปดึงที่สารคาม
อ๋อ
ว่าเออคันนู้นไปดึงที่สารคามสองคัน
อืม เขาไว้ทำหน้าเกี่ยวโดยเฉพาะเลยเนาะ
ใช่
รับจ้าง เดี๋ยวเรา
ไม่ไม่น่าเกี่ยวมันก็แล้วแต่คนจ้าง
เดี๋ยวเราต้องทำต้องทำไว้บ้างแล้ว
นี่นี่จะมีงานต่ออีกนะ
ทำแมคโครนี่แหละ
ทางไปทางไปอำเภอจอมพระ แต่ว่าอยู่เขตอำเภอสนม
แมคโครก็ทำได้ ไม่ต้องนี่หรอก ซื้อแผ่นเหล็กมาเลย
บอก
อืม ทำตัวเกาะไว้เลย ปูแผ่นเหล็กเลยเดินเลย
อ๋อ
ได้ สบายเลยแหละ
ทำยังไง
ฮะ ปูแผ่นเหล็กเลยอะ ปูแผ่นเหล็กเดินมาอย่างเงี้ย แผ่นเหล็กใหญ่ๆหน่อย ปูได้เลย ไม่จม
ทำเหมือนสกีนะ
อืม
ส่วนตัวเสียตินแล้วขึ้นคิดว่าขึ้นไหม
ไม่รู้ครับ เพราะยังไม่เคยเห็นแบบนี้เลย <laughs> บอกไม่ถูก
พี่เอ๋ล่ะเอาพี่เอ๋ พี่เอ๋ส่วนตัวพี่เอ๋ว่าไง
ว่าขึ้นครับ
พี่เอ๋ว่าขึ้นเนาะ
แต่ตอนส่วนตัวผมนะ
ผมส่วนตัวผมว่าห้าสิบห้าสิบ
ส่วนตัวผมความคิดนะ ดึงน่าจะทิ่มลงนี่
ใช่
เนี่ย
แต่ไม่ยอมเอาไอ้นั้นมา
อืม ถ้าเอาไม้มารองตรงเนี้ย
อ๋อ
ไม้ไม่ยอมเอาไม้มาโรย
คืออยู่ ไม้มันอยู่ข้างล่างสลิงพาดข้างบนเนาะ
ครับ
อืม
ก็มารอดูกันนะครับผม
ก็ รอดู แต่ความคิดผมก็ว่าทิ่มลงนี่แหละ
เสียตินก็ไม่เคยเห็นเนาะไม่เคยเห็นรถรถบินแบบนี้
ไม่เคยเห็น นี่เพิ่งเห็นครั้งแรก ต้องรอดูครับ
ก็เป็นรถประยุกต์ครับดัดแปลงจากช่วงล่างรถเกี่ยวข้าวครับมา
แต่เราจะยืนตรงนี้ไม่ได้ดิ อันตรายดิ
นู่นแล้วเราต้องไปยืนอยู่นู่นแล้ว
เสียว
ไม่ไม่อันตราย
ฮะ
ไม่อันตราย
ทำไมอ่ะ
เนี่ยรถบินไม่อันตราย
อืม
ไม่มีขาดสลิงไม่มีขาด
จริงบ่
จริง
อี
ดึงจนดังปุ๊บปุ๊บปุ๊บมีแต่อย่างอื่นขาดแต่ขอโซ่พวกพวกนี้ขาดแต่สลิงไม่ขาด
บ่ อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่
โอ้ เพราะสลิงมันใหญ่เนาะ
มันมาไหมพืดพืดพืดเลยบ่
ครับ ใช่มันทดดึงอย่างนี้เลย
อืม
ดึงรถเกี่ยวข้าวไม่ถึงห้านาทีนะของคัน
บ่
ฮะ
ดึงรถเกี่ยวข้าวไม่ถึงห้านาที
เดี๋ยวให้ดูครับ ไนโซ่เขา
ปึ๊ดเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เอาก็ยังไม่เกาะด้วยล่ะ ฮะ
ยังเขาเกี่ยวโซ่ไว้เฉย
อ๋อ นี่เขาเกาะโซ่ไว้เฉยๆนี่
ผมต้องอาศัยแสงแฟลชจาก เขียวนะครับผม
ดูโซ่อย่างใหญ่เลยดู
ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะ
ขึ้นเด้อขึ้นเด้อ
ต้องเราไม่ต้องเดินไปใกล้
เจ้าที่เจ้าทางเอ้ย
แต่ถ้าเราซูมแรงมันจะแสงมันจะหาย ถ้า
นี่
แสงไม่พอ
ตอนกลางวัน ใช่
ต้องบอกพี่เขียว
ถ้า
<coughs>
มุมกว้างก็ไม่ได้
มาแล้วไฟมาแล้ว เออแจ๋ว มีไฟด้วย สว่างดีครับ
แขวนไปหมองไหน
ไฟอะไรนี่ เขาเอาไปไหน
หายมาแขวนอยู่ที่แขวนอยู่ใส่นอก
ฮะ จากแล้ว
ไม่แจ้งกันสิพ่อได้ทายอยู่
อืมคืออยู่
จะให้แขวนอยู่ใส่ล่ะ
ไฟอย่างนี้ก็แจ้งนี่แท้
เอา นี่ดิ
อาป๋า
เพิ่นลงทุนเอามาให้เฮาทายดินี่
ไฟอะไรนี่
เออ นี่เดี๋ยวผมถือให้
โอ้ไฟวิเศษนะครับ
เอา
ไม่มีสายแต่ว่าติดครับผม
ไฟแดงนะครับ
โอ้เดี๋ยวผมถือให้พอดีเลย
ไฟวิเศษไฟวิเศษ
โอ้พอดีเลยเดี๋ยวผมถือให้
อ่าเข้าทางเลยครับ
แล้วพิจารณาผานี่ได้บ่ได้ว่าได้นี่แหละทีมงานนี่แหละ
อันนี้เขาคิดยังไงเนี่ยมาลากเนี่ย รู้ไหม เขาคิดยังไง
ตามหน้างาน
ฮะ มาลากเนี่ยเขาคิดยังไง
ไม่รู้เหมือนกัน
บอก
ต้องถามนี่ดิ นี่ครับคุณนี่ผมจะแก่เขาหนึ่งพวก
อ๋อ
ป้า ป้าแล้วถามว่าลากคลิปจังไดเขาวะ
อ๋อ ต้องถามป๋าไง นี่กำลัง พูน โอ้ ดีเลยวะ สองสองสอง เดี๋ยวให้ดูปั๊มอะไร ปั๊มรถเกี่ยวเลยนี่ ยี่สิบสอง โอ้เสียงไหม เสียงโหดมากเลย เดินหอบ
ต่อรอบ
ไอ้แรงมัน เยอะ
แรงมันจะได้เยอะไง ครบหกรอบ
แบบไหน ฮะ
เราจะใช้สลิงเนี่ยใช้ไอ้รอบตาเดียวเนี่ย ใช้ใช้สลิงถึง หกรอบเนี่ย
หืม
เข้าใจไหม
ไปเกาะกับอะไรก่อน
หกรอบวนไปมา
อ๋อ
เออ
อ๋อ
เออ กลับมาอีก
อ๋อ
เออกลับไปกลับมาอยู่นี่แหละ
อ๋อ ผมไม่เข้าใจเลยที่ผมโอเนี่ย
<laughs>
<laughs> สลิงนี้ อันตรายไหม
อันตรายครับน่าจะตั้งลำเฉยๆมั้ง
ไม่พูดถึงลากแค่นี้ขาดไหม
ไม่ไม่ขาดครับ
ไม่ขาดนะ
พรุ่งนี้
อ๋อ
ฮะ
ผมวางระบบไว้เฉย
วางระบบไว้
อ่าพรุ่งนี้ถึงจะวิน
อ๋อพวกนี้ป่ะ
อ๋อ
เพราะว่าถ้า
อ๋อ
มาทำพรุ่งนี้มันมันจะสาย คือผมต้องทำแบบนี้คือทำประจำ ประสบการณ์ยี่สิบปีทำประกัน
อ๋อ
อ๋อวางระบบไว้อย่างนี้
ครับผม
โยงสลิงเอาไว้เรื่อยๆพรุ่งนี้เช้าลุย
อืม
ครับ
กี่โมงเนี่ยบอกได้ไหม
เพราะว่า ต้องแต่เช้าเลยครับ
เป็นป้ายยังไม่ถึงว่า
อ๋อตั้งแต่เช้า
สายมาเดี๋ยวมันร้อน
แต่เช้า
เลิกมาลง
จะดึงพรุ่งนี้เช้าครับ สรุปแล้วไม่ได้ดึงวันนี้ ตายตาย
เอาเอาตัวใหญ่หน้ารถมาไหมตัวใหญ่
โอ้
เตรียมระบบไว้
เสียงเดินหอบดีมากเลย
เฮ้ย ไอ้นี่ไม่ใช่ป่ะ
ฮะ
เฮ้ย
แม่เลย
อ๋อลูกน้องผมเอาอะไรด้วยใส่วะ
โอ้ เสียงเดินหอบดีแท้
โอ้ยใส่ตะเกียวตัวหนึ่งดิ
ฮิโน่ร้อยเก้าห้า แบบนี้เราคิดราคายังไงครับ
สามหมื่น
ฮะ
สามหมื่น
สามหมื่น ดึงคันนี้ขึ้นนะ โอ้ตกลงกับเจ้าของเขาก่อนแล้วใช่ไหม สามหมื่นครับ
ถ้าเครื่องไม่ติดถ้าเครื่องติดก็เบาหน่อยค่าแรงไม่แพงถ้าเครื่องติด
มือ ฮะ อ๋อ อันนี้เครื่องไม่ติด สามหมื่นบาท สามหมื่นบาท ค่าดึงคันเนี้ย
เครื่องไม่ติดสามหมื่นบาท
อ่าถ้าเครื่องติดราคาถูกกว่านี้อีก เพราะมันช่วยตัวเองได้ สรุปแล้วหมดสามหมื่น
อะไรนะอะไรนะ
เจ้าของรถ ฮะ
หมดสามหมื่น
สามหมื่นบาท
โอ้ค่าค่าวาจางสามหมื่นอันนี้ในกรณีที่รถสตาร์ท
ใช่ สตาร์ทไม่ติด
ช่วยไม่ได้
ใช่
รถที่จมช่วยช่วยตัวเองไม่ได้
อ่า หู มาดึงรถเกี่ยวหลักพันนี่นี่
ใช่
แบบนี้ใครจะช่วยเกียร์
ไม่ ก็รถเกี่ยวก็เหมือนกันรถเกี่ยวระดับสามหมื่นขึ้นถ้าช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
อ๋อ
แอร์อะไรพวกนี้ต้องขึ้น
โอ้ สุดจัดเลย สรุปแล้วดึงพรุ่งนี้เช้า นะมาดูเขาทดอันนี้หน่อย ทดวิน โอ้ดูอ่ะ ลุยเลย ทีมงานกี่คนนี่
โซ่
เออ
เอาไปเอาตัวหนึ่งอยู่หลังนั่นแหละมาเลย เดี๋ยวมันยกตัวนี้มาหาตัวหนึ่ง
<coughs> ทีมงานกี่คนพี่
ของผมมาสองครับ
สอง อ๋อ รับทั่วเลยแถวนี้
แล้วแต่โอกาส
แล้วแต่โอกาส
แล้วแต่ว่าง
โอ้
แล้วแต่แล้วแต่มึงมองหาอะไร
แล้วแต่
อันนี้มาเมื่อไรดิ มาเมื่อไร
โอ้ เอารถอะไรไปส่ง
เอารถเอาหกล้อไปส่ง เอาหกล้อมาไม่ใช่ปะ
ดูคอเขา โอ้เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกดินี่ เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
ไฟฉายนะลูกพี่
เครื่องดับแล้วครับ
ไฟฉายไม่มี
นั่นแหละในมือเจ้านั่นแหละมั้ย ก็ขอยนุ่งนี่ แนวอื่นนะบ่ได้ใส่ไฟเนาะ
อยู่ไสนี่ อยู่ไส อยู่รัตนะ โอ้
บ้านช่องยางชุม
รับรับดึงอย่างนี้อย่างเดียวเลย
รถหกล้อสิบล้อ
อ๋อ
ตกตะตกคลอง
โอ้ เพิ่งเคยเห็นเพิ่งเคยเห็น
ขึ้นแน่นอน
ผมก็นึกว่ารถตีดิน มาเห็นตอนแรก
นี่ดัดแปลงเอาเองทั้งหมด
โอ้
เฉพาะเฉพาะซื้อสลิงหมดประมาณเท่าไหร่
โอ้
แสน อยู่ไหมเนี่ย
มันซื้อเรื่อยๆลูกพี่
เยอะ
แพงอยู่หรอกตอบไม่ถูก
ซื้อเรื่อยๆดูสลิงเขา
ถ้าทำใหม่ก็หงายหลังอยู่หรอก
อือ หนักนี่นี่
เนี่ยไอ้สลิงตัวเนี้ย
เนี่ยนี่แหละอย่างดีเลย
มันดีกว่าตัวนี้
มันที
อืม
โอ้เฉพาะยกสลิงก็เมื่อยแล้ว อือ มันก็สมอยู่หรอก กับค่าดึงเขาไหม
พอยุบเยอะแยะเลย อยู่โน่นเยอะ
โอ้ไม่ต้องกลัวเลย
นี่ต้องใช้หมดเลยวะลุง
ก็ไม่แน่คอยดูคอยดูเวลาทดตอนเช้าคือเราต้องอ่านก่อนว่าจะมาในลักษณะไหนเพราะว่าตอนนี้มันมืดมันดูอะไรไม่ยังไม่นั่นดีไม่ดีต้องปล่อยสลิงนี่หมดสลิงเพราะว่าถ้าแมคโคร
อ๋อ
แมคโครถ้าติดแบบนี้ลักษณะนี้ให้มันได้สิบห้าเส้นทดให้มันได้สิบห้าเส้น
สิบห้า เออ
ต้องสิบห้าเส้น
ตกสิบห้าเส้นเราไม่ต้องกลัวเลยนั่งกินเบียร์คอย
คือ ขึ้นเลยนะ
<laughs> ผมก็บินมาเยอะ
โอ้
ทดได้สิบห้าเส้น
มันไม่รู้ว่าหรอร้านร้านเราว่าป่ะ
สิบห้าเส้น
ล้างกระซังมันภูมิใจนะภูมิใจ
ตรงนี้หน่วยนั่น ไว้ไปกับบ้าน
ตัวนี้ หมดห้าแสนกว่า แล้วก็ซื้อมาใส่ใหม่เองนะหมดเยอะอยู่ตัวนี้หมดเยอะแต่นั้นเนี่ยประกอบเสร็จก็เกือบล้าน
นี่นะ ตัวไหน
ตัวตัวใหญ่นะ
อู้
เกือบล้านตัวนั้น
ปาด
ตอนแรกผมก็ทำตัวนี้แหละห้าแสนกว่าของเราผมยน
นี่ลุงทำเองป่ะ
ครับต่อเองขับเองของผมทั้งนั้นแหละ
โอ
โอ้ตีไม่มีเส้นนี่แหละ ไม่รู้เรื่องทำตามภาษา
โอ้
ทำตามภาษาคนไม่ได้จบสูงเขา
ใช่ถ้าเราวิดกลางคืนเรามองไม่เห็นด้วยนะ
ครับอันอันตรายคือแต่พลาดมามันตายเลยครับสลิงขาดมีโอกาสตายเลยอันตรายมาก
อันตราย
อ๋อ
เลยเพราะฉะนั้นเราต้องระวังให้มากเลยต้อง save
อืม
save ให้มากเลยมันไม่คุ้มแต่พลาดมาไม่คุ้มเลยเงินแค่นี้ไม่คุ้ม
ครับ อืม
เราจะพยายามเน้นให้มันดีที่สุดอะ ก็ดูสลิงแต่ละเส้นแล้วนะ
โอ
แต่เขาบ่ซื้อแต่เขาจ้างเขาบ่
้ พรุ่งนี้แสดงว่าต้องเดินเดินสายวินอีกใช่ไหม
ครับ
ยังไม่เสร็จเหรอ
ยังยังต้องทดต้องทดพวกสลิงเนี่ยมาประกบต่อตัวนี้
บ่
ออกจากตัวนี้แล้วมาทอดตัวนี้แล้วก็
อัน
ตัวโน้นอีก
เล็กๆแม่ตัวนี้มันนี่แตกน้อง เสียพี่นี่
มาอยู่แล้วไอ้นี่แตกเลยแตกหมดเลย
อืม
อันเออเล็กที่เฮามาตัวนี้คือเอาไว้ตัวที่สี่ที่ห้า
ห้อยห้อยไว้ก่อนเลย
อือ
อันนี้แตกไม่อยู่ไอ้แมคโคร
อืม
อยู่อยู่เจ๊ๆเด้ออันที่พี่กึ่งมาใหม่นั่น
เนี่ยแตก
โอ้อยากดูเด้พรุ่งนี้นี่
<laughs>
ครั้งแรกเลยที่ได้เห็นนี่ไป
พี่พึ่งเขาอยู่
นี่ยังค่อยชัวร์น่าเดินได้ชนประธานนี่
ฮะ
โคลน
นี่
วินชนประธานนี่โคลนตำนี่ปล่อยไม้ไปกระพางเลือดเกงในคลานปล่อยสลิง
วิน วินอะไร
กันวินแมคโคร
อืม
สิบสามคันสิบสองคันสิบสามคันนี่แหละแล้วก็ลากสามคัน คันใหญ่ๆออกมาได้กับคันน้อยคันใหญ่มาเขาเอาออกเอาออกเลย
เออ อืม
ติดเยอะตัวนั้นเพราะเขาไปขุดไอ้นั่นน่ะขุดชนประทาน
<coughs>
เราเราคุยอยู่ขึ้น
ผมลากมานานแล้วไม่ใช่เพิ่งลากปีสองปีทำมาจนเป็นชีวิตเลยทั้งชีวิตเลย
อ๋อ
แต่ก่อนพวกเอารถไถมาทำเป็นวินติดวินลากลากฮอนไมโครของเราผมยน
อืม ครับ
จมปุ๊บว่าโอ้ยจะขึ้นได้ได้ไงรถไถผมรู้แล้วผมจะมีแค่นี้มันก็ได้กินเอาเงินไปกินเฉย
<laughs> เออ ลักษณะงานแบบนี้นี่มีเบอร์โทรมีอะไรทิ้งไว้ให้ใช่ไหมครับ
มีมีก็เนี่ย พวกสมุนเนี่ยเบอร์โทรเขาไปอด
อ๋อ เราต้องวิ่งมาดูหน้างานก่อนใช่ไหม
มาตามสายเลย วิ่งมาดูนางงานผมมาดูเมื่อคืนแล้ว
อ
เมื่อืคืนผมมาดูเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ทำงานที่บ้านทำงานที่บ้านก็
ม คุยราคากับเจ้าของเขาเรียบร้อย
เออ ก็มาคุยกันนั่นแล้ว
พรุ่งนี้ก็รอชมกันตอนพรุ่งนี้แล้วกัน
ตรงนี้ตรงนี้ก็ต้องดูให้ละเอียดเลยว่าจะเอายังไงจะเดินหน้ายังไงจะทำยังไงก็คุยอะไรต้องมักง่ายไม่ได้
ครับ อืม ครับ รอชมกันพรุ่งนี้ครับ เอา
ลากมาเยอะพอถามมาคุยก็ไม่